ข่าวดี เมย์ได้เข้าร่วม อี เอ Affiliate โปรแกรมแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนสามารถกรอกโค้ดแนะนำเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ได้แล้ววันนี้ ผ่านการช้อปปิ้งภาคเสริม ไม่ว่าจะเป็น อี เอ App Origin และเว็บไซต์ เดอะซิม ดอท คอม โดยสามารถกรอกโค้ดลับของเมย์สามตัวสั้นๆเท่านั้น ดับเบิลยู ที แซด รหัสแนะนำนี้ก็จะวิ่งเข้าสู่ อี เอ ทันทีค่ะ หมายเหตุ โค้ดลับนี้ยังไม่ใช่ส่วนลดภาคเสริมนะคะ ใช้ในการสนับสนุนครีเอเตอร์ที่ท่านชื่นชอบเท่านั้น แต่หากมีกิจกรรมจาก อี เอ เมย์จะนำมาฝากเพื่อนๆ เป็นการขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by May พี เจ นะคะ ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็อยากจะมา เอ่อ สะสะอะไรล่ะ จะมานะคะ ก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ จะเห็นว่าหัวคลิปก็คือได้แปะไว้แล้วว่า เมย์เนี่ยได้เป็น อี เอ Affiliate Affiliate โปรแกรมนะคะ กับทาง อี เอ แล้วสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์เวลาพูดใช่ไหม ก็ฝากด้วยสำหรับใครที่จะซื้อภาคเสริมไม่ว่าจะเป็นผ่าน อี เอ App นะคะ เว็บไซต์ อี เอ ดอท คอม หรือ เดอะซิม ดอท คอม วันนี้สามารถกรอกโค้ดเพื่อสนับสนุนนะคะ ทาง What the Zuck Gaming ได้แล้วนะคะ ทาง อี เอ ก็จะแบ่งค่าขนมให้เมย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้กับเมย์ในทุกๆครั้งที่ทุกท่านกรอกโค้ดนั่นเองนะ โอเค นะคะ ก็วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันนิดนึงนะคะ ไปสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ไป อ่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงมอดตัวนี้ค่ะ จะบอกว่ามอดตัวนี้จะเป็นมอดที่ใช้ประจำอยู่แล้ว ด้วย ด้วย ด้วยปกตินะคะ คือเมย์จะใช้ skin ใช้อะไรกับของ เอ่อ ครีเอเตอร์ที่ชื่อว่า Northern Siberia Y มาตลอด ใครที่เคยถามเมย์ว่าแบบ เฮ้ย ใช้ skin อะไรแบบผิวสวยนู่นนั่นนี่ อ๋อ ใช้ครีม ดอกเตอร์จิลค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ หยอก คือ skin ของเจ้านี้แหละ เจ้าเดียวกันนะคะ พอดีว่าเมื่อสามวันก่อน ก่อนวันที่เมย์อัดนะคะ ไมค์เนี่ยก็คือคนที่ท่านน่าจะรู้จักกันบ้างแล้วแหละนะคะ ไมค์เนี่ยเป็นสายปั้นตัวละครนะคะ ชื่อเพจว่า My Choco นะคะ สามารถไปตามกันได้นะคะ แล้วก็เออ ไมค์เนี่ยได้ทำการโพสต์เอาไว้แจ้งข่าวสารบ้านเมืองไว้นะคะว่า เออ เขาอะ เออ ครีเอเตอร์ท่านเนี้ย เขาทำตัวมอดยืนนิ่งแล้ว ขออนุญาตเรียกแบบเข้าใจง่ายๆเนาะ มอดยืนนิ่งนะคะ ทีเนี้ยเมย์ก็มีความสนใจ เพราะว่าที่ผ่านมามอดยืนนิ่งไม่ได้มีเจ้านี้เจ้าเดียว คือมีมาก่อนแล้วก็ทั่วๆไป แต่ทีเนี้ยเมย์มาโฟกัสแบบ เจ้านี้โดยเฉพาะเพราะอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ก็อยากจะโหลดมาใช้ดูนะ เลยไหนๆก็จะโหลดแล้ว ขอเอามาประชาสัมพันธ์เลยนะคะ ใครที่อยากโหลดตามไมค์เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิป เข้าไปได้นะคะ โดยที่เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์โพสต์นี้แหละ แล้วก็เอ่อเนี่ยไมค์ก็จะทำการแปะพิกัดเอาไว้นะคะ เราสามารถก๊อปตรงนี้ได้เลยแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตซูม นี่ก๊อปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจข้างหน้านะคะ พอดีไมค์ต้องทำไว้เพราะว่ามันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะชอบจับเหมือนสแปมเวลาเราวางลิงก์บ่อยๆ เอาตรงนี้นะคะ ตัวหลังอะตัวภาษาอังกฤษตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายนะคะ เอามาวางที่บริเวณเบราว์เซอร์เราได้เลย ตึ้ง มันก็จะมาที่เว็บไซต์ของตัว Creator ใช่ไหม ทีนี้มันไม่ได้จบแค่ว่า เออ กดดาวน์โหลดไปเลย เห็นอะไรก็โหลดไปเลย ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้เมย์บอกเลยว่าเมย์ซีเรียสมากกับการที่เวลาเราโหลด mod ตัวหนึ่งเราจะต้องมีความเข้าใจกับตัวเขามากระดับหนึ่ง เพราะวันหนึ่งถ้าเราโหลดอย่างเดียว มันจะเกิดปัญหาในอนาคต โดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่ความเข้าใจแรก เราจะผ่านตรงนั้นไปได้ง่ายมากๆ โอเคปะอ่ะ เริ่มเลย ทีนี้อธิบายคร่าวๆสำหรับเมย์นะ อ่านตัวหนังสือไม่ครบ พูดตรงๆนะคะ แต่เมย์จับใจความได้ว่าตัวละครยืนนิ่งนะคะทุกคน อันนี้เมย์บอกก่อนเลยนะ เอ่อ ตัวละครยืนนิ่งเนี่ย มันจะแยกผู้ชายผู้หญิงเด็กในช่วงวัยนะคะ ให้ดูว่าตัวเองจะใช้กับอะไรกับใคร วัยไหนนะคะ มันจะมีบอกอยู่นะคะ เนี่ยตามรูปนะเห็นไหม ผู้หญิงผู้ชายนะคะ เอ่อ toddler toddler แล้วก็ infant ก็คือเป็นช่วงวัยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเด็ก เด็กก็คือเนี่ยเด็กสุดคือ infant นะคะ มี มีทุกช่วงวัยนะคะ วัย วัยที่เป็น เอ่อ เด็ก เขาเรียก child child ไหม child เนาะ child ภาษาอังกฤษนะคะ ก็โหลดตามช่วงวัยด้วย ถ้าเราไม่ได้อยากโหลดช่วงวัยอื่น เราก็ไม่ต้องโหลดก็ได้นะคะ ทีนี้โฟกัสอะไรต่อหลังจากนี้เมื่อรู้แล้วว่ามีหลายช่วงวัย โฟกัสสิ่งที่เขา request และห้ามลงทับกัน ใครที่อ่านไม่ออกไม่เป็นไร เพราะทุกวันนี้เรามี Google Translate เวลาที่เข้า Google Translate ในเว็บนะทุกคน เข้าไปถึงพิมพ์คำว่าแปลใน Google ใช่ปะ มันจะมีเว็บไซต์ขึ้นแนะนำใช่ไหม ให้เข้าไปที่ตัวเว็บอย่าเพิ่งแปล เข้าไปที่ตัวเว็บมันจะมีคำว่าเว็บไซต์ เห็นปะ ตรงนี้ เว็บไซต์ตัวเบ้อเร่อเลย ให้เราเอาลิงก์ของอันเนี้ย มาวางแล้วแล้วแปลเลยให้นางแปลทั้งหน้าเว็บค่ะ แบบนี้นางจะแปลเป็นภาษาไทยทุกตัวอักษรเท่าที่นางจะทำได้ มันอาจจะแปลไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เธอไม่ต้องซีเรียสเอาที่เราเข้าใจ เพราะยังไงมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ยังดีว่ามีคำศัพท์อะไรที่พอให้เราเข้าใจได้อยู่นะคะ ทีนี้สิ่งที่เขา request นะ อันนี้เมย์บอกเฉยๆว่าใครจะอ่านทุกตัวตัวอักษรน่ะ เข้าไปอ่านแบบนี้ได้กับทุก mod ที่เธอจะโหลด อ่า แต่ว่าของเมย์ได้ทำการจับใจความมาให้แล้วคือ mod ตัวเนี้ยห้าม ห้ามนะ ดูตัวอักษรที่เขาขีดค่าเนี่ย เป็นตัว stop เนี่ย คือเขาบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันมี conflict ก็คือมันตีกันกับอะไร conflict คือห้ามห้ามลงทับกันหรือซ้อนกัน ถ้าคุณมีอันนั้นแล้วคุณอย่ามีอันนี้เข้าใจปะอ่า ถ้าเกิดว่าใครที่เห็นตัวตัวเดี๋ยวแป๊บนึงของเด็กอะ่ะ มันจะมี fix ไว้ปะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง ตัวหนังสือไม่ขึ้นหรอ มันจะมี conflict อยู่ข้างบนไหม นี่นี่นี่ขัดแย้ง คือความขัดแย้งเขาบอกว่า ถ้ามันมีเกี่ยวกับการเลือกเต้านมหรือการตั้งครรภ์โดย creator ที่ชื่อ Mars ใช่ไหม ชื่อ Mars นะคะ เนี่ยเนี่ยตามชื่อ mod อันเนี้ย CAS Gender Beast Option กับเอ่อ Pregnancy Both by Mars ก็คือชื่อ mod เนี้ยขัดแย้ง ถ้าใครลง mod สองตัวเนี้ยอยู่นะคะ ลง mod สองตัวเนี้ย ไม่ใช่สองตัวนี้ อันเนี้ยคือสอง มันมีสองอันเห็นปะแล้วก็มีอันนี้ด้วย ใครลง mod ที่เป็นเอ่อ CAS Randomization by Shin Shin Yu อะไรพวกเนี้ย ให้เลือกว่าเธอจะใช้อะไร เพราะมันขัดแย้ง conflict ขัดแย้งนะคะ ถ้ามี mod เหล่านี้ที่อยู่ใน choice อ่ะ คือตัด mod นี้ออกไปได้เลย ไอไอ มอดยืนนิ่งที่เมย์กำลังแนะนำอ่ะ ตัดออกได้เลยนะ อ่ะไม่ต้องยุ่ง หรือจะตัดสองสามอันเนี้ยที่เขาบอกเนี่ย แต่เลือก มอดยืนนิ่ง อันนี้ก็สามารถทำได้ อันนี้คือ conflict นะ คือตีกัน ตีกันแน่นอนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเมย์ดูก่อนมันมี conflict อื่นอีก ต้องอ่านทั้งหมดทุกคน มี conflict อื่นอีกนะ ยังไม่จบ conflict ที่เจอก็คือ ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถใช้ได้กับ any other standstill mod ก็คือไม่ลงทับกัน เธอรู้อยู่แล้วว่า มอดยืนนิ่ง มีของใครบ้าง ถ้าเคยโหลด เคยใช้เจ้าไหนใช้ไป แต่ถ้าไม่ใช้เจ้าไหนให้ลบออกแล้วก็ลงของเขา แต่ไม่ใช่ว่ามีทุก stand still คือกูจะยืนนิ่งทุกเจ้าเลย ไม่ได้นะคะ เลือกเจ้าใดเจ้าหนึ่ง โอเคไหมอ่ะไปเช็คด้วยตัวเองอ่ะตอนนี้มี มอดยืนนิ่งอะไรอยู่เลือกแค่เจ้าเดียว ถ้าจะใช้เจ้านี้เดี๋ยวตามเมมาได้เลยเนาะทีนี้มีข้อแนะนำอีกนิดนึงนะคะ ใครไม่สะดวกดูภาษาอังกฤษดูแปลไทยจะง่ายมากๆ เห็นปะเห็นไหมแปลตรงด้วยนี่ วางเพียงเนี่ยเห็นไหมเขาบอกเลยอย่าเปลี่ยนชื่อเห็นไหมหลักๆคือ ให้วาง directory ก็คือวางลงไปในแฟ้ม mod เลย ไม่ต้องย่อยโฟลเดอร์ เขาบอกว่าไม่ต้องวางแบบ sub folder ไม่ต้องย่อยนะคะ และอย่าเปลี่ยนชื่อไฟล์เขานะคะ แล้วก็วางในแฟ้ม mod โดยตรง แต่ว่าเมย์ขอเมย์ขอบอกทุกคนก่อนนะว่า เมย์ได้ทำการวาง mod โดย sub folder คือย่อย ย่อย อันนี้ อันนี้เขาเรียกย่อยนะ ที่เห็นทุกวันเนี้ย ที่เห็นว่าแยกแฟ้ม mod เนี่ยเขาเรียกย่อยโฟลเดอร์ ก็คือเขาเรียกว่า sub folder เอ่อ จริงๆเขาบอกให้วางไปเลย วางเปล่าๆใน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 สมมติว่าเราเข้ามาใน mod ใช่ไหมทุกคนแฟ้ม mod อ่ะเขาบอกให้เราอะวางลงไปเลย คือวางไฟล์ขาวๆอะลงไปเลยโดยที่ไม่อยู่ในแฟ้มเหลืองแล้ว แต่ด้วยความที่เมย์อะกลัว กลัวว่าเราเองอะจะพลาดวันที่ mod เสีย patch เกมอัปเดตเราต้องมาเช็คนะ mod พวกนี้มีโอกาสพังได้เสมอ อันนี้พูดจริงๆว่าพังได้นะคะ เราต้องมาลบเอง ทีเนี้ยเรากลัวว่าคนอื่นอ่ะจะจัดการไฟล์ไม่เรียบร้อย พอวันหนึ่งเราไม่รู้ว่า ชื่อ mod เวลาที่เราใช้อ่ะ position เอ่อ เอ่อ turning turning อะไรก็เนี่ย ชื่อพวกเนี้ย เธอไม่มีใครจำหรอกว่า mod ชื่ออะไร เราก็เลยกลัวว่ามันจะมีปัญหาในภายภาคหน้าทำให้เราเนี่ย ลบไฟล์ไม่หมด เมย์ก็เลยขอย่อยโฟลเดอร์ไว้โดยเขียนว่า มอดยืนนิ่ง แล้วก็เขียนว่า CAS turning base นะคะ ก็ให้เรารับรู้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับ mod ตัวหนึ่งที่เราใช้ แล้วแล้วเมย์ก็โยนไฟล์เข้าไปนะคะ ถามว่าเราเราไม่ทำตามคำแนะนำมันมีปัญหาไหม เมย์คิดว่าถ้าเรา test แล้วมันไม่มีปัญหาใช้ไปเลย แต่ถ้าของใคร test แบบเมย์แล้วไม่ขึ้น ไม่มา ให้เอาไปไว้ในหน้าแฟ้ม mod ปกติ โดยที่ไม่ย่อยแฟ้มเหลือง โอเคปะ คืออันนี้เมย์กำลังทำด้วยตัวเอง แล้วเมย์ test แล้วว่ามันใช้งานได้ แต่ถ้าของใครย่อยเข้าไปในโฟลเดอร์เพื่อจัดการแล้ว แต่มันดันมีปัญหาคือแบบมันไม่อ่านนู่นนั่นนี่ ก็ทำตามคำแนะนำก็คือโยนลงไปในแฟ้ม mod เพียวๆ แต่ลำบากนิดนึงคือระวังเรื่องการหาไฟล์ไม่เจอแค่นั้นดิแค่นั้นเลยคือสิ่งเดียวที่กลัวนะคะ โอเค ผ่านตรงนี้นะ เรื่องของการติดตั้งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันมีสิ่งที่เมย์เข้าใจสั้นๆ ง่ายๆเลยคือตัวเนี้ยเขาจะมี mod ที่เราจะต้องลง สอง ตัวนะคะ ก็คือตัวนี้ มันมีตัว Control Position Mod วี สอง แล้วก็ Hand Close Up Position นะคะ ให้เราโหลด แล้วก็ตามด้วยท่ายืน ทั้งหมดนะ ไฟล์ทั้งหมดเลยคือ สาม ตัว มี Control นะคะ ดูตามดูคลุมดำนะ Control ตัวนี้ หนึ่ง ตัวนะคะ Hand Close Up ก็คือไว้สำหรับเวลาเราเล็บ แบบโชว์เล็บ โชว์เล็บ หนึ่ง ตัวนะคะ ถ้าไม่โหลดเป็นไรไหม ไม่เป็นไร แต่เวลาทาเล็บ มันจะไม่มีท่าสวยๆนะคะ Classic Stand ก็คือ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ท่ายืน ท่ายืนปกติ ท่ายืนปกติ อันนี้คือจริงๆเขา request เขา request นะ อ่า ต่อมาเมย์จะทดสอบให้ดูว่าสมมติว่าเมย์ไม่เอาผู้ชายไม่เอาวัยอื่นเลยนะ เมย์เอาผู้หญิงอย่างเดียว ทีนี้เมย์ก็จะเลือกของผู้หญิง ดูแคปชั่นของผู้หญิงก่อน เอ่อ ตัวแคปชั่นของผู้หญิงอยู่ข้างบนใช่ไหม เขาบอกว่า อ่ะ ครบแล้ว เมย์ดูหมดละ เออ เขาบอกว่าขอแปลก่อน บางทีก็แปลไม่ออกเหมือนกัน จริง ต้องใช้ ต้องใช้ Google ตลอดเหมือนกัน เอ่อ ของผู้หญิงนะคะ ตรงนี้เขาเขียนว่ามันมีสองท่าของผู้หญิง คือถ้าของผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเด็กอะไรก็ตามมีหลายท่า เขาบอกว่า เอ่อ ถ้ามีสองท่าเนี่ยให้เลือกเพิ่มได้หนึ่งท่าเท่านั้น คือต่อให้มีสองอย่างเงี้ยเขาบอกมี เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง อ่ะ ให้คุณโหลดแค่หนึ่งหรือสองเข้าไป อย่าไปโหลดหนึ่งกับสอง เพราะฉะนั้นคนที่ไม่อ่านแคปชั่นเลยอ่ะ เธอพลาดแน่นอน เพราะว่าเธอจะโหลดทุกอันหมด ตืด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  แล้วพอเข้าเกมไปพี่พี่มันไม่ขึ้น แอะ เราลืมอ่านใช่ไหม เราต้องทวนตัวเองละ ทีนี้ เออสิ่งที่เมย์น่าจะลืมนะ อันนี้เมย์ก็เพิ่งทดสอบ เมย์ลืมโหลดไฟล์ที่เป็นตัว Classic Stand อันนี้น่าจะลืม เดี๋ยวเมย์โหลดเพิ่มก่อน เมย์ควรออกเกมก่อนเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมกัน เอ่อ เขา request มาทั้งหมดนะคะ เมย์กำลังจะเอาแฟ้มเข้าไปในแฟ้ม mod request สามตัวนะคะ Document นะคะ Electronic Art The Sims สี่ เมย์ใส่ไว้ที่นี่หมดเลย พร้อมเป็น mod ชนิดเดียวกัน ย้ำ ย้ำว่า ย้ำว่าถ้าเกิดว่าใส่ mod ย่อยแล้วไฟล์อ่านปกติก็แนะนำนะ แต่ถ้าตามที่ creator บอกถ้ามันไม่อ่านก็เอาไว้ข้างนอกนะคะ อ่า เดี๋ยวนะเขา request อะไรบ้าง ขอดูก่อน อ่ะ ดูดู ดูเป็นช่วงวัยนะ แต่ละช่วงวัยจะมีการ request ไม่ตรงกันด้วยนะ จริง เนี่ย ตรงเนี้ยที่เขา request อะ เด็กจะ request สอง ผู้ใหญ่ request สาม สามอย่างนะคะ Control Hand Close Classic Stand ไม่รวมท่า อ่า ทีนี้เมย์โฟกัสไปที่ผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิง ผู้หญิงนะคะ ก็อันนี้คือ classic classic แล้วก็อันเนี้ยเมย์โหลดอันที่สองก็คือ เอ็น สอง เป็นท่าเสริม ท่าแรกกับท่าเสริม เราจะไม่โหลดสามอัน เราจะโหลดแค่ซ้ายสุดกับริมสุดสำหรับเมย์ เพราะเมย์จะเอาท่าท่าขวาสุดด้วยนะคะ ต่อมาก็ดูในแฟ้มนะคะว่าเมย์โหลดอะไรไปบ้าง ตอนนี้เมย์โหลดไปแล้วนะคะ มีตัวที่เขา request เลยก็คือ อ่ะ control โหลดยัง เดี๋ยวเมย์ดู detail ก่อน list อ่ะ เมย์โหลด control เรียบร้อยค่ะ เมย์โหลด hand close เรียบร้อยนะคะ เมย์โหลดเอ่อตัว classic stand เรียบร้อย แล้วก็โหลดท่า เอ็น สอง เข้าไป แบบนี้ ครบแล้วมีทั้งหมด สี่ ตัว แต่ถ้าของใครจะโหลดผู้ชายก็ไปอ่านของผู้ชายนะ จะเอาท่าไหน classic classic ต้องโหลด เขา quest อยู่แล้วว่าต้องโหลด คลาสสิกซ้ายต้องโหลด ถ้า Special มี หนึ่ง กับ สอง ให้เลือก หนึ่ง ไฟล์ ส่วนเด็ก เด็กก็คือต้องโหลดซ้ายอยู่แล้วก็คือต้องโหลดตัวคลาสสิกนะคะ แล้วก็โหลดตัวท่าเสริมเข้าไป โหลดโหลด สอง ไฟล์ อ่า เนี่ยเนี่ยตามนี้เลยทุกคน ดูรูปง่ายๆ ตัวคลาสสิกต้องมี ทีนี้พอเรามาถึงตรงเนี้ยทุกคน เอ่อ ตรงที่ต้องโหลดใช่ไหม สามตัวบนเนี่ยค่ะ คือตัวที่เมย์โหลด ก็คือ Control Hand Classic Stand เห็นไหม อ่า สาม สามอันเนี้ยคือตัว basic ที่ต้องโหลดแล้ว สามอัน ทีเนี้ยแต่ละอันอะ อืม เดี๋ยวนะแป๊บนึง Close up hand อ๋อ จริงๆ เหมือนมี close up stand stand still ด้วยนะ มีท่า close up แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ close up ตอนที่แบบไม่ได้ทาเล็บด้วยอะ เออ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง เฮ้ย มันมีเยอะมากอะ แต่ว่าเขาไม่ได้ request นะ แล้วแต่เรา ซึ่งเมย์คิดว่าถ้าเราโหลดขาดก็ไม่ติด แต่ถ้าเกิดใครจะเอาครบก็เอาให้หมดได้ เนี่ย ประมาณเนี้ย เท่าที่เมย์อ่านชื่อนะ แต่ว่าเขา request จริงๆอะ ที่เห็นนะ คือเห็นสามไฟล์แรก ทีนี้มันจะแยกเป็น female ก็คือผู้หญิง เห็นปะผู้หญิง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง อันนี้คือผู้หญิงท่าเสริม ท่าเสริมผู้หญิงนะคะ อ่า แล้วก็ผู้ชาย ผู้ชายอันนี้ male เลือกอันเดียว หนึ่งกับสองเลือกมาอันหนึ่ง เอ่อ children children มีอันเดียวโหลดไปเลย ถ้าเอาเด็กด้วย เอ่อ ของ toddler toddler ก็มีอันเดียวก็โหลดไปได้เลย ถ้าเอาเด็ก หรือก็ infant ก็มีอันเดียวก็โหลดได้เลย แต่ว่าด้วยความที่เมย์ไม่ได้เล่นวัยอื่น ก็ผ่านเลยไม่เอา stand still อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ถามว่าใครที่เล่นพวกวัยเด็กวัยทารกวัยอะไรเงี้ย แนะนำนะว่าถ้าโหลดก็โหลดได้เลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาอะจะมีการปรับโฟกัสให้ตัวเด็กเข้ามาซูมใกล้ขึ้น จากเดิมที่มันจะตัวเล็กๆอะ อ่า เขาจะซูมเข้ามาให้ใกล้ขึ้นด้วย เด็กอะก็จะซูมแบบเห็นร่างกายแบบเต็มๆ อันนี้คือเท่าที่เมย์ทราบนะทุกคน ก็ลองดูว่าทำแล้วดีขึ้นไหม หมายถึงว่าใส่แล้วดีขึ้นไหมนะคะ มันมีเนี่ย มันมีตัวนี้ไง close up เห็นปะ มันมีตัว classic close up เนี่ย น่าจะเป็นตัวที่บอกว่าช่วยให้เด็กมันดูแบบซูมเข้ามาใกล้นะคะ เมย์ไปดูตัวอย่างวิดีโอมาแล้วด้วยนะคะ แต่วันนี้เมย์ขอโหลดแค่นี้ก่อนนะคะ โฟกัสไปที่ สาม ตัวแรกก็คือ เอ่อ Control Hand Close แล้วก็ Classic Stand นะคะ เสร็จแล้วเมย์ใช้ท่า เอ็น สอง สำหรับผู้หญิง เมย์โหลดครบแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ขออนุญาตเข้าเกมสดๆอีกรอบนึงนะคะ อาจจะอาจจะอธิบายยาวนิดนึง แต่ว่าจริงๆอะ ส่วนใหญ่อะ creator เขาจะเขียนทุกอย่างไว้ในแบบ ไว้ใน ไว้ใน description ในทุกๆเรื่อง เวลาที่เราไม่เข้าใจอะไรอะเราก็ไม่ใช่คนเข้าใจ แล้วเมย์ก็ พอเห็นว่า my post อะ เราก็ไม่ได้แบบว่า แบบ เอ้ย my แล้วลงยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือเมย์ก็จะไม่ได้แบบว่าไปไปแบบต้องอะไรกับคนโพสต์แล้วนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าปลายทางอะมันมีคำตอบอยู่แล้วไง คือเว็บเจ้าของ mod อะเขามีคำตอบให้เราอยู่แล้ว เราสามารถทำได้เองด้วยนะคะ ขอกดรับของแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้ยังกดรับของอยู่ เอาล่ะ เมย์เข้า save ก่อนนะ จะไปทดสอบให้ดูค่ะว่าสิ่งที่เมย์โหลดมาได้อะไรมาบ้างนะคะ อ้าว อุตส่าห์โหลดตัวละครแสดงว่าลืม save เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเอาตัวละครน้องๆออกมาก่อน พอดีว่าช่วงที่เมนบอร์ดเมย์มีปัญหา มี something หลายอย่างมากนะคะที่เกิดขึ้น รวมถึง save เกมเมย์ก็ได้ปลิวไปด้วย สำรองไว้แหละ แต่ว่าดิสลูกนั้นมันดันโดน Windows ทับ ก็เลยเรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะ อาจจะมีตัวละครไม่ครบอะพูดง่ายๆประมาณสัก สามสี่ เดือนล่าสุดอะ
Quimba Reginu.
อ่ะ เมย์ขอใส่ผมให้น้องก่อนนะคะ เพื่อความสวยงาม ตอนแรกให้น้องใส่ผมอันไหนไว้ก็ไม่รู้ อ๋อ ไอ้ผมทรงนั้นอะก็ไม่มีไฟล์เหมือนกัน มันก็เลยหลุดทุกคน เดี๋ยวขอดูก่อน วันนี้จะใส่ทรง ผมตรงปะเดี๋ยวนะ ใส่ทรงนี้ละกัน ดูเป็นบาร์บี้ เอ่อ Barbie girl ดีนะคะ อ่ะ โอเค เห็นจะเห็นว่าเวลาน้องยืนนะคะ ได้ทำการมีท่าแล้วเรียบร้อย เห็นไหม เห็นไหมท่ามาเลยทันทีไม่ต้องทำอะไรนะคะ ทีนี้เมย์ไม่ได้โหลดตัวที่เป็นภาพซูม ถ้าเกิดใครโหลดภาพซูมอ่ะ น่าจะมีท่านิ่งภาพซูมด้วย ที่เมย์บอกว่ามันคือไฟล์ตัวเนี้ย ตัวที่สี่อ่ะ ไอตัว Classic Close Up Close Up ก็คือใกล้ใช่ไหม Stand Still นี่แหละ น่าจะเป็นไฟล์ที่เมย์อ่ะบอกว่าไม่ได้โหลดนะ ถ้าใครไปจะจะเอาตอนซูมด้วยก็โหลดมันจะได้ยืนนิ่งด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบภาพรวมก็คือยืนนิ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ มีอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวเมย์ลองดูก่อน แล้วก็ อ๋อ เล็บเล็บมึนมึนเล็บทุกคน เวลาที่ เอ่อ เรา เราโหลดไอไฟล์ตัวเนี้ย ไฟล์ที่เป็น hand close up hand close up position ก็คือมือใช่ไหม close up มือ มันจะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นไหม แล้วแต่ละ close up ของ ของน้องตัวเด็กตัวผู้ชายตัวอะไรอะท่าไม่เหมือนกัน อันนี้น้องตัวผู้หญิงน่ารักมากดู เห็นไหม ทาเล็บแบบ ทาเล็บแบบสวยอ่ะ เห็นปะ เห็นไหม น่ารักมาก เป็นท่าโพสที่น่ารักมาก นี่เป็นไง เอาสีแดงไหม เห็นปะ สวยมากนะคะ นี่ เรียบร้อย ทาอันไหนดี ชมพู ชมพู อันนี้ชมพูเข้ม อ่า นี่เป็นไง ก็เผื่อใครเบื่อที่แบบน้องชอบขยุกขยิกแล้วก็ทำหน้าทำตาแบบแปลกๆใส่เรานะคะ <laughs> สามารถโหลดไปได้นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่เมย์บอกนะว่า คอยกำชับตลอดเวลาที่เมย์สอนอะไรพวกนี้ คืออยากให้ทุกคนเข้าใจในโมเมนต์ว่าเฮ้ย มันมีอะไรให้เราแบบได้ดูบ้าง แล้วก็เราสามารถทำตามอย่างง่ายได้จริงไหมนะคะ อันนี้เป็นข้อ เป็นข้อที่อยากให้ทุกคนมี skill ติดตัวเวลาวันหนึ่งมีปัญหา เราจะแก้ปัญหามันได้แบบง่ายจริงนะคะ เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงเลย แรกๆเมย์ก็เหมือนทุกคนแหละ เขาบอกให้ลิงก์มาโหลด ฉันโหลดอย่างเดียวจ้า วันหนึ่งพอเจอปัญหามันก็หัวจะปวดอะเนาะ โอเค ใครที่อยากลองของเด็ก ก็ลองดูนะว่าเลิศไหม แต่ว่าเมย์ไปดูตัวอย่างมาแล้ว คือเขาอะทำให้เด็กอะตัวมันโตขึ้น คือปกติอะถ้าเป็นเด็กอะ สมมติว่าเป็นเด็กนะ นางจะเป็นเด็กแบบ
Trip Calif.
เนี่ย จะตัวเล็กๆแบบเนี้ยทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเลื่อนมาหรือยังนะ เรา เราไม่แน่ใจแต่ว่าปกติอะเด็กอะมันจะตัวเล็กๆ แต่เหมือนเขาอะขยายให้น้องอะตัวใหญ่ขึ้น ใช่ ให้ทุกคนไปลองดู
One.
ว่าเห็นเหมือนกันไหมนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไม่ชอบนะ แต่ว่าแนะนำอาจจะตุกกระตุกกระตักนิดนึง เพราะว่าก็ครั้งแรก
Slekim Kanakuya.
คือปกติเมย์จะไม่ลงมอดอะไรยิบย่อยเลยทุกคน คือเมย์จะคัดมาแล้วว่าอันไหนที่เมย์จะดูแลได้หรือว่าอันไหนที่เมย์คิดว่ารู้สึกว่าไม่ได้ใช้ก็จะไม่ ไม่ ไม่ยัดมันเข้ามาแน่ๆนะคะ เพราะว่าตัว ตัว ตัวไอ้ Stand Still อะเมย์นับว่าเป็นมอดระบบตัวหนึ่ง ใช่ เป็นมอดระบบตัวหนึ่งที่วันหนึ่งเนี่ยเวลาเกมอัปเดต เตือนทุกครั้งเกมอัปเดต patch ปุ๊บ ต้องรีบเช็ค mod เสีย แล้วไอ้พวก mod ที่เป็น Stand Still นู่นนั่นเนี่ย มันมีผลต่อระบบเกมไม่ patch เกมมันใหม่กว่า mod ที่ล้าหลังหรือไปโดนอะไรที่มันไม่เข้า ไม่เข้าเนื้อหากันแล้วอ่ะ มันจะพังนั่นเอง ซึ่ง creator ทำ mod เขาก็จะออกเวอร์ชั่นใหม่ มาให้เราโหลด เราก็ต้องมาลบตัวเก่าเสมอ โอเค ตามนี้เลย นี่แหละทุกคนที่อยากจะอธิบายให้ฟัง คือบางครั้งอะตอนแรกเราก็อยากจะเข้ามาโหลดเฉยๆแหละ แต่พอมันมีรายละเอียดอะเราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่า เฮ้ยแบบ มันมีอะไรที่มันเป็นมากกว่าการที่กดโหลดไปก่อน แต่ถ้าเราเข้าใจจริงๆอะเราไม่จำเป็นจะต้องโหลดทั้งหมดนะ มันจะไม่เกิดปัญหาด้วย แล้วเราก็จะเข้าใจไงว่า เฮ้ย อันเนี้ยคือชิ้นที่มันควรจะมีหรือไม่มี ในเครื่องเรา โอเคไหม อ่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะจ๊ะ ยังไงแม่แม่แม่จะบอกแม่ค้าว่ะ ช่วงนี้ขายของบ่อยก็จะติดเรียกลูกค้านิดนึง ยังไงก็ฝากไว้ด้วย ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยกันได้ตลอดนะคะ เอ่อ ใครที่เป็นสายเสพ TikTok สามารถเข้าไปใน TikTok เมย์ได้ What the Zuck Gaming ส่วนใหญ่จะไปว้าวุ่นอยู่แถวนั้นนะคะ ว้าวุ่นอยู่แถวนั้นนะคะ เป็นประจำเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาแล้ว สวัสดีจ้า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ฝาก Affiliate Code ด้วยนะคะ ซื้อภาคเสริมอย่าลืมใส่โค้ด What the Zuck W T Z ด้วยจ้า ไปแล้ว